สี่คำภาษาอังกฤษแค่เพียงเติมตัวอักษร s ตรงท้ายคำความหมายก็เปลี่ยนเลย ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว มาเรียนรู้กันว่าจะมีคำว่าอะไรบ้าง Let's go. เริ่มด้วยคำว่า wood คำว่า wood ที่ไม่มี s แปลว่าไม้ อย่างเช่น This table is made from wood. ประโยคนี้แปลว่าโต๊ะตัวนี้ทำมาจากไม้ แต่เมื่อเติม s เข้าไป woods แปลว่าป่าไม้ ตัวอย่างเช่น Yesterday Tom went for a hike in the woods. แปลว่าเมื่อวานทอมไปเดินป่า คำต่อไปคือ tight tight แปลว่าคับ แน่น หรือรัด อย่างเช่น This t-shirt is too tight. This t-shirt is too tight. แปลว่าเสื้อยืดตัวนี้มันแน่นเกินไป แต่เมื่อเติม s เข้าไป tights tights แปลว่าถุงน่อง ตัวอย่างเช่น In Thailand it's too hot to wear tights. In Thailand it's too hot to wear tights. แปลว่าที่เมืองไทยอากาศมันร้อนเกินไปที่จะใส่ถุงน่อง คำต่อไป new new แปลว่าใหม่ ตัวอย่างเช่น I love your new bag. I love your new bag. ฉันชอบกระเป๋าใบใหม่ของคุณ แต่เมื่อเติม s เข้าไป news news แปลว่าข่าวสาร อย่างเช่น Max is watching the news. แปลว่า Max กำลังดูข่าว คำต่อไป good good แปลว่าดี เช่น I have some good news for you. ฉันมีข่าวดีสำหรับคุณ แต่เมื่อเติม s เข้าไป goods goods แปลว่าสินค้า อย่างเช่น This shop sells a variety of goods. This shop sells a variety of goods. ร้านนี้ขายสินค้าหลากหลาย สรุปคำว่า tight แปลว่าคับหรือแน่น ส่วนคำว่า tights ที่มี s ลงท้าย แปลว่าอะไร Comment down below.